ศิษย์มีครูโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ยามถึงวัยเล่าเรียนแต่ละคนนะครับ จะมีครูสอนหลากหลายวิชา แต่ละท่านจะมีแท็กติกที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่มีแท็กติกแตกต่างกันจึงเป็นวิธีการโน้มน้าวทำให้นักเรียนหรือเด็กๆสู่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนกันออกไป อย่างเช่นครูวิชาคณิตศาสตร์จะบอกว่า ถ้าเกิดวิธีการคำนวณคุณผิดผลลัพธ์คุณก็จะผิดด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่ไม่ดีแล้ว ผลลัพธ์เราเองจะไปในทางดีก็คงจะเป็นไปได้ยาก ครูวิชาประวัติศาสตร์จะบอกว่าเราไม่สามารถเข้าไปแก้หรือย้อนกลับไปในอดีตเพื่อที่จะแก้เรื่องราวต่างๆให้มันดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราควรทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จ และทำอะไรให้มัน work ไปเลยทีเดียว อนาคตเราจะได้ไม่รู้สึกเศร้าและเสียใจในสิ่งที่เราทำณปัจจุบัน ครูวิชาภาษาไทยบอกว่าอย่าเว้นช่องว่างในคำตอบ ถ้าเรามีปัญหาเรามองข้ามมองเลยเว้นไปแล้วไปทำอย่างอื่นก่อน สิ่งต่างๆนะครับจะเป็นหลุมพรางทำให้เราเองในอนาคตไม่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน ครูวิชาภาษาอังกฤษบอกว่าต้องมีความกล้าในการแสดงออก หลายคนนะครับมีความรู้ความสามารถเก่ง แต่ว่าให้ไปนำเสนองานแล้วไม่กล้าแสดงออก คนคนนั้นก็จะขาดโอกาสที่ดีในการที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ครูวิชาพละบอกว่าถ้าเราเจ็บกับอะไรแล้ว ไม่ควรที่กลับไปเจ็บซ้ำตรงรอยเดิมและที่เดิมต่อ เมื่อเรารู้สึกว่าเราผิดเราเจ็บเราผิดพลาดไป คนนะครับจะสร้างสัญชาตญาณออกมาณตรงนั้นทำให้เราเองมีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิม และไม่ผิดพลาดเหมือนเช่นเดิม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเป็นทุกอย่างที่ต่อยอดในการใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ